ล่าสุดกินบักม่วงนะ
กินข้าวบ่แซ่บ
อืม
บักม่วงก็จะแซ่บ
อืม กินข้าวบ่แซ่บติ ไม่เปลี่ยนกินบักม่วงแทนมันแซ่บบ่
พอแล้ว
เนอะ
น้ำมาจาก
สักคำเลย ให้กินน้ำบ่ อิ่มแล้วบ่
มีอยู่คุณ
บ่มีเจ้าของมาฝากอืม
เอามาจากบ้าน
มาฝาก
ม่วงเนาะ
มาเฝ้าไข้
หมดเนี่ย กินเรื่อยๆ
อืม แซ่บก็กินข้าวจ้ะล่ะ ทำน้ำจ้ะ
หยัง บ่แม่น บ่มีหรอกตอนนี้ มีพันหนึ่ง ตอนนี้มีพันหนึ่งแตกใส่บ่หรอก
อืม อร่อยไหม